สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้ Bkklovehoro กลับมาอีกแล้ว กับมาตรการสินเชื่อสู้ภัย COVID สิบเก้า สำหรับหลายๆคนที่สงสัยนะครับว่ามาตรการการขออนุมัติสินเชื่อสู้ภัย COVID สิบเก้า เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง มันมีขั้นตอนยังไง เราถึงจะสามารถสมัครยืมเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากธนาคารออมสินได้ สำหรับการสมัครยืมเงินสินเชื่อสู้ภัย COVID สิบเก้า นะครับ ผู้ประสงค์ขอสินเชื่อจะต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ก่อน การลงทะเบียนจองสิทธิ์เนี่ยจะต้องทำผ่านแอปพลิเคชัน MyMo จากนั้นเนี่ยเราจึงสามารถที่จะล็อกอินเข้า MyMo เพื่อสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิดในวันและเวลาที่ได้รับแจ้งจากผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับ จึงจะสามารถเห็นเมนูสมัครสินเชื่อออมสินสู้ภัยโควิดได้ นั่นหมายความว่าหากเรายังไม่ได้ลงทะเบียนจองสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เราจะไม่เห็นเมนูสมัครสินเชื่อ ซึ่งก็ทำให้ยังไม่สามารถสมัครสินเชื่อได้ สำหรับขั้นตอนการจองสิทธิ์นะครับ คือเราจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo ซึ่งการจองสิทธิ์สู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดเนี่ยได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมแล้วนะครับ โดยการจองสิทธิ์เนี่ยเราจะได้รับใบแจ้งคิววันและเวลาในการเข้ามาทำรายการสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะครับ โดยการสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิดเนี่ยจะเปิดทำรายการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ โดยโควต้าทั้งหมดเนี่ยจะมีวันละ หนึ่งแสน คน สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการสมัครสินเชื่อสู้ภัย COVID สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เนี่ยเรามาดูกันหน่อยครับว่าคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อมีอะไรบ้าง หนึ่ง เป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่น พนักงาน ลูกจ้างหน่วยงานเอกชน ที่มีเงินเดือนประจำ และเมื่อรวมกับผู้กู้ อายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้แล้วเนี่ยต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปีนะครับ สอง อาจจะเป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระก็ได้ เช่น ผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้าแม่ค้า ไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับ แต่ว่าเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้แล้วเนี่ยต้องมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี อันดับที่สามคือต้องมีสัญชาติไทย อายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สี่ ต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่นร้านต้องปิด ให้บริการหรือ เอ่อจำนวนลูกค้าลดน้อยลงนะครับ อันดับที่ห้าคือต้องไม่เป็นเกษตรกร เพราะว่า เกษตรกรเป็นกลุ่มที่รัฐบาลมีการอุดหนุนรายได้ผ่านช่องทางอื่นเรียบร้อยแล้ว และต้องไม่เป็นข้าราชการและรัฐวิสาหกิจหรือพนักงานราชการนะครับ คือสินเชื่อนี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือภาคเอกชน ประชาชนรายย่อยที่ไม่ได้มีรายได้ที่มั่นคงเหมือนข้าราชการ อันดับที่หกก็คือต้องมีที่อยู่ที่แน่นอนนะครับ แล้วก็มีอีเมลที่สมัครได้จริง อันนี้สำคัญมากนะครับ เวลาที่เราสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เนี่ย เราควรจะต้องกรอกอีเมลที่ติดต่อได้จริง เพราะบางครั้งเนี่ย การติดต่อทำสมัครสินเชื่อต่างๆ เจ้าหน้าที่เขาอาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เขาก็จะสอบถามมาทางอีเมลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่อีเมลที่ไม่จริงเนี่ย เราก็จะไม่ได้รับการดีติดต่อ ก็จะเสียโอกาสตรงนั้นไป สำหรับ ผู้ เงื่อนไขอีกอันหนึ่งที่จะมีสิทธิ์ ใช้สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด MyMo นะครับ ต้องเป็นผู้ใช้บริการแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่ก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยจำนวนเงินที่ให้กู้เนี่ยจะมีไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาท สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด ยี่สิบสี่ งวด หรือไม่เกิน สอง ปีนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อสู้ภัยโควิดคืออะไร จุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือ เมื่อเราได้รับเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เราจะได้รับสิทธิ์การยกเว้นชำระหนี้ หก เดือนแรก ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ซึ่งเราสามารถนำเงินของเราเนี่ย เงินสดเนี่ยไปใช้ในการต่อยอดธุรกิจ หรือ เอ่อทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับ โดยมีอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคงที่เลยที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับ สำหรับการสมัครสินเชื่อสู้ภัยเนี่ย เราสามารถสมัครได้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android เลยนะครับ สำหรับวันนี้ วิธีมาตรการการสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด MyMo ก็มีเพียงเท่านี้ ท่านที่สนใจอยากที่จะรับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการยืมเงิน การลงทุนต่างๆ สามารถที่จะกดไลค์และก็กด Subscribe ช่อง Bkklovehoro ได้ ข้างล่างนะครับ จนกว่าเราจะพบกันอีกขอบคุณครับ